ครับนะก็สวัสดีนะพี่ๆทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็มาเจอกันนะครับก็ ห่างหายนะครับห่างหายกันไปพอสมควรเลยนะครับก็ วันนี้นะครับคิดหวยฮานอยมานะครับก็สูตรนี้เดินดีอยู่นะครับก็เลยมาแบ่งปันนะครับก็เลยเอามาลงในช่องแบ่งปันกันนะครับก็ ที่หายไปนะเพราะว่าเลขมันเดินไม่ค่อยดีนะครับก็เลยพักไปนะครับเพราะว่า ถ้า ลงนะครับลงไปก็อาจจะพลาด ก็พี่ๆอาจจะเสียกันได้นะสำหรับวันนี้นะครับก็มาดูกันนะครับก็ ต่อไปนี้นะครับก็อาจจะลงคลิปให้เร็วๆนะครับก็ สมมุติว่าหวยออกพรุ่งนี้นะครับก็จะออกก็จะลงให้ภายในวันนี้นะครับก็เป็นของพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้นะครับก็ มาดูกันนะว่าวันนี้จะได้ตัวไหนนะครับสำหรับฮานอยนะครับก็ ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกลับมาเหมือนเดิมนะครับก็ฮานอยนะประจำวันนี้นะครับฮานอยนะครับก็ได้ตัวไหนนะครับมาดูกันนะครับก็ได้ตัวเด่น2ตัวนะครับตัวเด่น2ตัวนะครับก็สำหรับฮานอยนะครับ บางคนอาจจะถามว่าให้หวยนะครับว่า ให้แบบเดิมๆนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าหวยนะครับมันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับก็ ไม่รู้ว่า จะขึ้นให้ยังไงนะครับเอาอย่างนี้นะพูดกันอย่างนี้นะครับตรงๆก็อาจจะเข้าใจฝ้านะครับก็มาดูกันนะว่าได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับได้ตัวเด่น2ตัวนะครับเอาตัวเด่น2ตัวไปก่อนนะครับ วันนี้ขอยังไม่เอาตัววินนะเพราะว่า ตัววินก็ยังไม่ค่อยได้เทสเท่าไหร่นะครับก็เอาตัวเด่นไปก่อนนะครับเด่นฮานอยประจำวันนี้นะครับเด่น2ตัวนะครับได้เลข8นะครับแล้วก็เลข9นะครับเลข9นะครับอย่ามองเป็นงองูนะครับก็ วันนี้ได้เด่น8และเด่น9นะครับก็ชอบตัวไหนนะครับก็สามารถเลือกเล่นกันนะครับได้เลยนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ใครที่สนใจนะครับแนวทางหวยนะครับก็ฝากติดตามไว้นะสำหรับวันนี้หวยลาววันนี้นะครับก็พักไว้ก่อนนะเพราะว่า ลาวตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยได้คิดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเจอกันวันพฤหัสแน่นอนนะก็ฮานอยฝากติดตามทุกวันนะครับอันนี้เป็นฮานอยปกตินะครับก็ ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเหมือนเดิมนะครับที่ยังพูดคุยกันเข้ามาเหมือนเดิมนะครับก็จะลงให้เหมือนเดิมนะครับทุกวันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่ยังติดตามรับชมอยู่นะครับสวัสดีครับทุกท่าน